ใช้เสร็จแล้ววางให้มันอยู่มือเพื่อภาชนะ โอ้ ไม่ต้องช่วยหรอกเอาแมลงเทศอะไรเนาะ เอาแต่ของมาให้ เอาน้ำทุกคน เอามายกไปก็บอก ยกวางนี่เอายางมารองยางรอบ เอากล้อนออก จับมานี่หน่อย ลากนี่ไปนี่ เอายก ออก ยก ยกลง ปกติมันยก สอง เอาสองตัวบาท สองแรงข้าง ในนั้นมีน้อยไหมมีจะน้อยไหม มันมีที่ เอาเทปพันเกลียวพันสายไฟ เทปพันสายไฟ อย่างนี้เราไปของ เอาพวง หาดูเลย ยกต้นตัวเลย เอาน็อตมาใส่ นี่ใส่ของนี่ก็ได้ ยิงเห็นชัด ยิงออก โอ้ยยังฟ้องเลยรถเลย ยิงออกมาแล้วสองตัว ไอ้กระป๋องขวดโค้กมาใส่ ยิงขึ้นมา ใส่ เอาใส่ ฮะ เอา ตัว วิ่ง ไม่มี ขา มึงเอาอะไร เอาระบบเลย ไปเลย ดูยัง เนี่ย ตัวเนี่ย มี6ตัว เอาบล็อกห่างๆดิเดี๋ยวตกทับ เดี๋ยวยัง เอาขาขาดก่อน เอาขาขาด นี่มันขาดนี่มันขาด ขึ้นมา มี6ตัวยังดูดิ เอาหมุน จับ ได้ยัง นี่ เอาจอยนี่ห้อง นี่ เอาน็อตฝาสูบด้วยหมดเลยวางนี่วันนึงแล้วน็อตฝาสูบของ เออยกไปงั้น เอาลูกบล็อกตัวใหญ่มาหน่อย ไอ้ลูกบล็อกที่หมุนเครื่องตัวใหญ่ อยู่ในนั้นแหละนั่นแหละ มาสองอันน่ะเบอร์ใหญ่ๆ36หรือ38 40กว่าได้ เอานี่ คุณล็อกไปตรงนี้ไป เห็นไหมอย่างสีขาว เดี๋ยวจับคนนี้ยัง เอาเขาชกเลย หากระป๋องมาใส่ก่อนหากระป๋อง สายมัน นั่น บางยามฝนตกรั่วเลย ล็อก19ยิงไฟเลย เอา19ตัวใหญ่เขาโกมตัวใหญ่ โกมตัวใหญ่แล้วเอา19ครับ ดูเรื่องไหน หากระป๋องมาใส่ ถอด ตาน้ำมันอยู่นี่ ตาน้ำนิสสันตาน้ำในเครื่อง ทีนี้ด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัวข้างบน อันนี้มี1มี2 มี3 4มี5ตัวตาน้ำอันนี้ซีลหลังเครื่อง ที่ถ่ายนาเพ่งถอดน็อตถ่ายน้ำมา เบอร์2เอาบล็อกเบอร์2ถอดด้ามแข็ง ถอดน็อตถ่ายน้ำเวลาถ่ายน้ำในเครื่องนี่ตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายมันเครื่องออก เอาเบอร์2ก่อนนู้นเบอร์2สีดำก็ได้ตัวยาวอ่ะอย่างนั้น นั้นเบอร์อะไรเบอร์10นี่เบอร์2อยู่นี่ ด้ามแข็งถอด นี่ ถ่ายน้ำออก เราถ่ายน้ำเราถ่ายน้ำจากเครื่องเราถ่ายที่ขาดนะต้องระวัง โยกไปโยกมาเนี่ยเดี๋ยวขาดระวังขาด ก็ถอดไป ไม่มีน้ำอยู่หรอกน้ำไหลหมดแล้ว เอาก็แก๊กหมุนเลย น้ำไหลเจาะอยู่เดี๋ยวให้ปล่อยน้ำไหลหมดแล้วใส่กลับคืนนะเดี๋ยวหาย นู่นก็แก๊ก ปล่อยน้ำมันไหลหมดก่อน ไปหาน็อตมาถ่ายมันเครื่องไปเดี๋ยวเอาคืนด้วยน้ำมันเครื่อง ไปหาน็อตมาถ่ายวางลงก่อนวางเนี้ย บ้านเดี๋ยวใส่คืนนี่แหละวาง น็อตเบอร์14บ้างถ่ายมันเครื่องไปหามา บอก ไหลเจาะเจาะเจาะอยู่เลย ลูกสูบก็ไม่ชนนะ เหมือนจะชนหน่อยแต่ไม่ชนต้องปาดออกนิดนึงเดี๋ยวปาดออกให้เขาปาดดีกว่าต้องกลึงปาด ปาดพร้อมมานี่เลยไม่ต้องถอด ปาดเสื้อจะสูบพร้อมไหมลูกสูบไหม หมุนเครื่องอีกทีนะหมุนนะ เอาเนี่ยหมุนด้ามใหญ่หมุนไป ช้าหมุนให้ลูกสูบอีกตัวนึงขึ้น ให้อีกสองตัวขึ้นไปช้า ช้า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 อีกนิดนึงพอ นิดเดียวยังไม่ลอยเท่าไหร่ เสื้อมีรอยแตกไม่มีปลอกก็สวยอยู่เปลี่ยนหมดแล้ววันนั้นนะเปลี่ยนปลอกดีอยู่ ปลอกไม่มีรอยเลย ได้อยู่ปลอก เครื่องมันไม่เป็นไรเครื่องดีๆอยู่คันนี้ ตาน้ำ ถ่ายมันเครื่องปะใส่น็อตถ่ายน้ำขึ้นปะ ขาไปไม่ต้องนั่นมากตึงๆพอ นี่วัดน้ำมันเครื่องเลยนี่ ว้าว มันทำมาดีหมดแล้วอ่ะเหลือแต่เช็คปั๊มเฉย สูบลูกนี้หลวมว่ะ เฮ้ย โอ้ นี่หลวมว่ะเฮ้ยโอ้งานหนักแล้วมึงหมุนนี่หมุนอีกทีนะ เออว่ะหลวมว่ะเฮ้ยนึกว่าไม่หลวมอันนี้ไม่หลวม โอ้หมุนไป หมุนอีกรอบหนึ่ง พอเอ้ยช้าๆเดี๋ยวถอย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  ถอยถอยอีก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 พอ ก็หลวมนิดหน่อยมันพอได้อยู่เนี่ยนิดเดียว มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ถ่ายมันเครื่องไป